ปรบมืออย่างบ้าคลั่งให้กับความเก่งของลูกชายคนเล็ก โอ้พันหนึ่งลูกชายคนเล็กจริงๆสำหรับยุกยอมได้ที่หนึ่งด้วยอ่ะ เก่งมาก ไม่ได้ดูหรอกแต่ว่าใน Twitter ก็มีแท็กขึ้นอันดับหนึ่งด้วยนี่ใช่ไหม ก็ร่วมหวีดกับเขาอยู่นะ แต่ว่าจำชื่อแท็กไม่ได้ เออ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่า week นี้น้องชนะ EP 10 รายการจบยังอ่ะ เพราะว่าเห็นคำว่า Final หรือว่า Final เป็นแค่คอนเซปต์ไม่มั้งก็อาจจะแปลว่าเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกอะไรอย่างนี้เปล่า ไม่รู้เลย ไปดูเลยดีกว่า อยากเห็นลูกชายคนเล็กแล้วไป เราก็นึกว่าลำโพงเป็นอะไร อะไรอ่ะ ตึ๊ด
Went to the moped store, said fuck it. The salesman's like, what up? What's your budget? And I'm like, honestly, I don't know nothing about mopeds.
น้องน้องทำไม
He said, I got the one for you. Follow me.
อืม จากเด็กคนนั้นสู่เด็กคนนี้เหรอ โอ้ย acting ดี เอ็นดู พักนี้ใส่กางเกงตัวนี้กับเข็มขัดนี้บ่อยมากเลยนะ ว้าว อ๋อ เป็น time lapse งี้ป่ะ จากเด็กมาเป็นอีกคนมาเป็นช่วงอีกอายุหนึ่ง การเต้นหลากสไตล์ขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ นานหล่อนเริ่มโตขึ้นหล่อนก็เริ่มจะเปลื้องเสื้อผ้า นึกว่าจะขาด ว้าว นั่น โอ้ แล้ว body นางแบบ เครโอ้ โทษโทษโทษ ดีเดย์โอ้โอ้ ไอเวอร์ชั่น ยาวๆก็ไม่ดูไง ก็ไม่รู้ว่าอันไหน ดีเดย์แล้ว อยากรู้มากว่าเกิดอะไรขึ้น เอามาแล้ว ว้าว 3 นาทีกว่าเลยแฮะ โอ้ย เกิดมาหุ่นแบบนี้จะอยากได้อะไรอีกวะ เก่งเว้ย ไปไหน ไปไหน เหมือนเป็นการเล่าตั้งแต่เด็กว่าเล่าชีวิตการเต้นตั้งแต่เด็กว่าแบบเป็นเด็กที่ชอบเต้น แล้วก็เต้นมาเรื่อยๆ หลากหลายสไตล์ แล้วก็โตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็โอเคนะ ก็คอนเซปต์ ดีเลย react มาหลายคนแล้วรู้สึกว่ารายการนี้ ดีอ่ะ มันเหมือนเป็นรายการงานอดิเรกสำหรับไอดอลที่มา แบบในทุกวันเขาก็ต้องร้องต้องเต้นในเพลงของวงเขานั่นแหละ แต่แบบจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบสไตล์ที่วงตัวเองปล่อยออกมาซะทีเดียวอะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบบงานอดิเรกที่ทำแล้วมีความสุข ไม่จำเป็นต้องทำบ่อยอะไรเงี้ย แต่พอทำแล้วแม่งทำได้ดี ยูคยอมก็ถือเป็นตัวพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เรารักเราชอบแม่งทำได้ดีจริงๆอ่ะ น้องมา2วีคน้องก็ชนะเลย เจ๋งเจ๋งขยอมลูกเทพ น้องอาจจะคุยกับปิ๊งป่องของตัวเองแล้วก็เต้น เวลาเต้นนี่เหมือนจะหลุดออกไปอีกโลกนึงเลย แล้ว member แต่ละคนก็ขึ้นแคปชั่นอวยเพื่อนอวยน้องกันสุดฤทธิ์ก็ดีเป็นดูเป็นวงที่ รักกันดี น่ารักดี